ขยับมาดูอีกเรื่องที่วันนี้คอการเมืองต้องติดตาม
ค่ะ
ยุทธการเด็ด ยุทธการเด็ดที่ว่าคือเด็ดหัว เด็ดหัวสอยนั่งร้านอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลวันนี้วันแรกนะครับก็มีความเคลื่อนไหวจากหลายฝากฝั่งครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านที่เมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันก็เตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่อย่างเช่นพลังประชารัฐครับ ฝากฝั่งรัฐบาลเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเตรียมความพร้อมครับเมื่อวานนี้มีการเรียกประชุมสสนะครับที่มูลนิธิป่ารอยต่อครับเพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันนี้ก็จะต่อเนื่องกันไปวันนี้วันแรกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับโดยในการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยตามรายงานบอกว่าใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับซึ่งพลเอกประวิตรเนี่ยดูท่านจะค่อนข้างจะอารมณ์ดีนะครับแล้วก็ได้กำชับเหล่าบรรดาสสบอกให้ลงมติโหวตรัฐมนตรี สิบเอ็ด คนที่ถูกอภิปรายให้ลงมติไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดครับอย่าโหวตสวนนะ ห้ามโหวตสวนแนวทางพรรคโดยระบุบอกว่าใครอย่าโหวตอย่างอื่นถ้าทำอย่างอื่นต่อไปหมดสิทธิ์
อืม
จะไม่ดูแลอีกแล้ว นี่ไม่แน่ใจว่า คำพูดของท่านเป็นไปตามนี้เป๊ะๆทุกถ้อยคำหรือไม่
ค่ะ
เพราะว่านี่เป็นรายงานข่าวออกมาว่าเตรียมความพร้อมกันอย่างนี้พร้อมกันนี้ก็แจ้งว่าขณะนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้อยู่กับพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ประกาศชัดเจนว่าจะไปฝั่งฝ่ายค้าน
ค่ะ
อย่างเต็มตัว พลเอกประวิตรบอกว่าเขาไปเป็นตัวของตัวเองควบคุมอะไรเขาไม่ได้นั่นหมายความว่าพลังประชารัฐที่มีอยู่ตอนนี้
อืม
ต้องดำเนินการในการลงมติอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันครับร้อยเอกธรรมนัสเองระบุว่าแม้ว่าพรรคเศรษฐกิจไทยจะไม่ได้ร่วมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในครั้งนี้แต่ก็จะโหวตตามมติของพรรคฝ่ายค้านครับ นั่นหมายความว่าจากที่ประกาศเอาไว้ว่าจะไปอยู่ฝ่ายค้านเต็มตัวแล้วถ้ามติของพรรคออกมาเป็นไปตามมติของพรรคฝ่ายค้านนั่นหมายความว่าร้อยเอกธรรมนัสและพรรคเศรษฐกิจไทยจะยิ่งชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วบอกว่าทุกคนในพรรคจะโหวตไปในทิศทางเดียวกันด้วยครับยกเว้นการโหวตให้กับพลเอกประวิตรที่พรรคยังสนับสนุนการทำหน้าที่เพราะยังไม่เห็นข้อบกพร่องและการทุจริตใดๆเกิดขึ้น เดี๋ยววันนี้ก็ติดตามกันครับตั้งแต่ช่วงสายๆวันนี้นะครับ เก้าโมงครึ่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลวันแรกนะครับ